พาไปไหมพาไปไป
ดีใจบ่เอาไปไปไป
เอาว่าจังไหนเถอะนะไปไหม
เอาไปไปครับ
ไปถามแน่ถามมาจากไหนเนาะ
ก่อน ไปไปไป
ถามมาจากไหนเนาะถามครับ
เลย ก่อนน้ำเพิ่นเลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เป็นดีใจหรือเป็นเสียใจ
เป็น ดีใจจ้ะ
เป็นจะก้อนบ่ ได้ยินเสียงเพลงอยากอยากล่ำให้ปู ล่ำมาเห็นเสียง
อายเด้อบัดนี้
บ่อายหรอก
ไม่ต้องอายหรอกครับ
ได้สัมผัสกับเพื่อนได้นะ
ก่อนน้ำข้าว ไปเล่า
ลูกอยู่ไหนล่ะลูกอยู่ในรถบ่
จ้ะ ให้แน่เหรอจ้ะ
ครับอาการดี
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เนาะดีแล้วค่ะเป็นตัวเลขว่าค่ะ
มีปูบอกจังไดบ่ครับก่อนอยากล่ำนะครับมีมีมีหยังกระซิบข้างหู มีหยังกระซิบข้างหูบ่ครับ
บ่จ้ะมีแต่อยากฟ้อนจ้ะ
มีแต่อยากฟ้อนอย่างเดียว
เพิ่นเปิดนี่นะมายืนเบิ่ง
มีแต่อยากฟ้อนจ้ะ
มานั่งน้ำกันอยู่นี่
ครับผมสวัสดีเด้อครับผม
บ้านอยู่ไหน
ช่องไหนครับพี่
ทิศพันธ์ Channel ผมทรัพย์พญานาค
เพิ่นบ่ทันได้ถามกัน
พอดีผมมาจาก สกลครับมาจากกกอกกกอก
มาทำกัน
กกอกฝากช่องแว่นมะพร้าวน้ำหอมไว้นะพี่
ครับได้ได้
ผมจะแต่งเพลงของปู่บริกิต
ถามว่ามาแต่สายเลยมาแต่หน้าลงหงแต่บ้านอยู่ไหน
แม่สุภีอะไรด้านนี้นะครับ
บ้านอยู่หน้าลงหง
ก็อีกหลาย ๆ เพลงครับสำหรับตรงนั้น นี่ครับ
ท่านบันไดนี่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูพี่พิมพ์พี่พิมพ์
นี่อยู่ที่วัดศรีสว่างวงศ์นะครับคุณผู้ชมสวัสดีเด้อครับ การรำแก้บนถูกเลขเยอะนะครับรำแก้บนนะครับ
ใช่ใช่ ครับวันนี้ พอดีพาเขาพี่เข้ามา ถวายให้ เอฟ ซี สวีเดนครับ ที่ผ่านมานะครับ อธิบายให้ให้
ที่ซ้อมให้แล้วนะน้องแอน รับ เขาชอบอยู่เนาะลูกหลานมาลำให้เนาะ
มันก็สีมาล่ำเรื่อยๆจนฮอดมือเลขสิออกแล้วว่าน่ะ สิมีมาอยู่
โอ้ยจะได้มาเรื่อยๆนะครับเนาะ
สิมีคนมา
คนคนที่พูดข้างหลังใช่ไหมจะต้องขับมาเรื่อย
ลูกวางตัวข้าว
พ่อจำนะครับนี่ครับ
ตัววางตัวข้าวกูที่สร้างสูงจักบ่
ครับผมมีฟังเสียงจากปู่นะครับ ปู่ประทับแล้วนะฮะ
กูบ่อยากมาสร้างมันก็ฮอดบางกูสิมา ก็ได้มาคือเก่า
ๆยายขึ้นมาเอาน้ำมาให้เพื่อน
ขอบุญบารมีปู่ครับปกป้องรักษาคุ้มครอง ให้ลูกหลาน เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภนะฮะ ไม่ว่าจะโชคทางไหนขอให้ได้โชคตรงนั้นนะครับ ก็
กูเศร้าสร้างมาแต่ปีห้าสิบเก้าแล้วเก้าสิบห้าแล้วกูเศร้าสร้างมา
เก้าสิบห้าครับฟังเอาครับ
ตกมาปีหกสิบสี่กูก็มาสร้างเย็ด
ครับ
ครับสวัสดีครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
กูเศร้าสร้างมาที่ปีห้าสิบเก้าแล้ว
ปีห้าสิบเก้าแล้วครับ
ห้าเก้า
เศร้าสั่งหยุดสร้าง
ฮอดบ้างฮอดข้าวกูได้มา
จำไว้นะครับคำพูดปู่นะฮะ อาจจะมีอะไรดีๆนะครับ
เป็นปริศนาค่ะ
เฮ็ดให้สูเรื่องเรื่องเจริญรุ่งเรื่องขึ้นสมัยคู่มือมันสมัยอึดอยากมันคนสิ่งดีสิ่งเด่นกันจูงจักบ่ พญานาคบ่ว่าสิเป็นภูมิต่างๆเขาเมื่อรวบรวมกันบัดนี้ ให้สูมีเงินมีคำ ให้สูเจริญรุ่งเรื่อง ต่อไป กูเศร้าสร้างตั้งปีห้าสิบเก้ามาแล้ว
ครับผม
ห้าเก้าห้าเก้า
มาสร้าง
สร้างสร้างแค่ปีห้าเก้านะครับนี่ครับคำนี้จะเป็นคำที่มีความหมายนะครับผม
ตัวเลขนะครับ
ค่ะห้าเก้า
ห้าเก้านะครับ
มันหลายปีแล้วกูเศร้ามานี่
ครับ
กูก็เลยมาสร้างอีกปีหกสิบสี่มานี่ละ
ฟังดีๆนะครับท่าน พี่น้องทุกท่านนะครับฟังดีๆนะครับ
ฟังดีๆเด้อ
ฟังดีๆนะครับ
ฟังดีๆนะคะจะมีตัวเลขปริศนาอยู่นั้นนะคะแล้วก็
โชคลาภห้าเก้ากับหกสี่นะคะ
ให้สูเจริญรุ่งเรื่องฮอดต่างประเทศ
ครับ
มามาสร้าง
ครับ
ก็มาอาศัยบักอันนี้ละมานั่งอยู่นี่ละ
สาธุ
มาอาศัยร่างมันอยู่นี่ละ
หน้าปู่ครับขออนุญาต ครั้งแรกครับที่มานะครับให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมกัน
โอ้ย
นางรำ
ต่อยามาอีกกวางหนึงกูก็สิไป
เอายามาอีกกอง
กวางหนึง
ยาแล้วกัน
เอามาอีกกวางหนึงกูก็สิไปแล้วสิไปนอนไปรับแล้ว
นี่ครับคือพ่อจ
ห้าเก้ากับหกสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามา
ำศาลปู่
ติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีโชคลาภนะคะ
มันเป็นลูกเป็นหลานกูอีน้อยๆนี่มันก็ลูกหลานกูมันมานี่
ครับ
โอ้สาธุ
สาธุปู
เป็นโอกาสที่ดีครับวันนี้ ได้มากราบคารวะปู่ฮะ
ปูสร้างแต่ปีห้าเก้าครับ ปีหกสิบสี่ปูก็เลยมาสร้างอีกนะครับ
ห้าเก้าหกสี่ค่ะท่านผู้ชม
ฟังเอาจดเอาเขียนไว้นะครับ บางที่อาจจะเป็นโชคเป็นลาภของไทเฮาก็ได้ครับ
ครับ
นี่นะครับอาจจะเป็นคำปริศนาปู่ให้นะครับ
ครับ
อยู่มาที่รุ่นจะเอาหมากมานำเอ่อเขาจะเกี่ยวหมากกันนี่
อย่าลืมหมากนะครับ
มาเทรุ่นมาเทรุ่น
พี่พิมพ์จะลืมหมาก มาครั้งหน้า
เที่ยวนี้มีหมากครับ เดี๋ยวเอาหมากมาให้ครับ
เอ่อผู้บ่เกี่ยวหมากผู้เราสุดยา
วิออสอ๋อ
หมากในรถเราไง
วิออสวิออสเอาหมากให้ไป
มาเทรุ่น
มาเทรุ่นสิให้เกี่ยว
หมากอยู่ในรถน่ะอยู่ในถุงพวงมาลัยนะ
ผู้สิมาเกี่ยวหมากมันก็มีอยู่
อ๋อไปเอาหมากมาให้ปู่เคี้ยวดีกว่าวิออสเอาเอาเอาหมากให้หน่อยลูก
บ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยว
อ๋อไม่เคี้ยว
ไม่เคี้ยวแล้ว
เคี้ยว
มาเคี้ยว
ครับ
ปูจะมาเคี้ยว
ค่ะ คนที่จะมาเคี้ยวให้
คนที่มาเขาจะมาเกี่ยวให้กู ให้ญาปทุมมา
ครับ
คนที่
ย่าปทุมมา
โอ้ย่าจะมา
ย่าปทุมมาเป็นคนกินหมากอ่าเป็นผู้กินหมาก
ซื้อๆหาหนาเพิ่นว่าสิมีคนมาเคี่ยวเพิ่นสิหายาปทุมมาบ่
ครับ ขณะนี้ปูไปแล้วนะครับ
ไปแล้วเด้อ
เหลือแต่พอจำนะครับ
ห้าเก้ากับหกสี่ห้าเก้ากับหก
อย่าลืมห้าเก้าเก้าห้าหกสี่สี่หกนะครับ
ตัวเลขนำโชคนะคะ
อะไรนะพี่ว่าใหม่สิ
ห้าเก้าเก้าห้าหกสี่สี่หก
ครับผมได้ยินชัดนะครับ
ห้าเก้า สี่นะคะ
ครับ
ห้าเก้าเก้าห้าหกสี่สี่หก
เก้ากับหกสี่นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชม
ที่
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แลนบัวบานนะครับคุณผู้ชมนะครับวัดศรีสว่างวงศ์ปู่เข้ามานะครับบอก
พี่อะไรนะคะ
ตัวเลขนะครับ
รัตมณี Channel นะคะ
Channel นะคะชุมชน
เก้าห้าทับหกสี่ครับผม
บ้านเลขที่ก็เก้าห้านะครับสี่เก้าห้าหกสี่เหมือนกันเด้อนะครับอ่าโอ้บ้านเลขที่ก็เหมือนกับเมื่อกี้นี่แหละ
สี่เก้าห้า ทับหกสิบสี่นะคะแต่ว่า
บ้านเลขที่นะครับก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ
สิบเก้านะคะเราก็มาสั่งอีก
ครับคุณผู้ชมครับที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับปู่เข้านะครับ ก็ปู่บอกว่าหยุดสร้างมาปี ห้าเก้า มาสร้างอีก หกสี่ นะครับ นะครับธันวาจังสันนะครับ
สวัสดีค่ะเป็นปัจจัย
ประจำครับ
ช่องยูทูบของเจ๊ตัง
สาธุ
ครับใช่ครับ
ครับพอจำเรานะครับคุณผู้ชมนะครับ พอจำนี่เป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ แต่ว่าเมื่อปู่เข้าแล้วก็จะสูบบุหรี่นะครับ ก็ท่านอาจจะเหนื่อยนะครับ
เพิ่งจะมาถึงบ่ครับ
สี่หก
ก็ มากอยู่หันลา
อ๋อครับ
แต่ว่าตัวมากในใจเราเราเป็นเส้นคำนวณอยู่ที่
มักในใจก็
สี่งวดพลาดงวดหนึ่งคือเจ็ดหนึ่งได้หกศูนย์เจ็ดหนึ่งบัตรออกออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ครับ
งวดเดียว
ออกใกล้ๆสิเสียดกันเนาะ
งวดเก้าสามที่ผ่านมาได้หลายปานใด
ยังว่าซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
เราบ่ซื้อดิเราซื้อบ่ได้ดิ
ซื้อบ่นั่นนี่
ครับ
เราเป็นคน
อันตุ๊กไก่เอาให้ห้าสิบเอาซะจะจะคืนให้ห้าสิบบาทเอายี่สิบห้าบาทก็ยังบ่อยากเอาอยู่
อืมค่ะ
บัดงวดนี้จัดหนักตัวใดครับ
งวดบางหันนะว่าน่าจะได้แล้วเลขนะลงรถมากก็บอกว่าอย่าเฝ้าบอกอย่าเฝ้าบอกไปคุณก่อนวันนี้เนาะไผก็ได้ยินเหมือนเนาะ
แม่นอยู่
ไปกันไปกัน
วันนี้ลืมเนาะ
แม่น
เจ็ดแล้วก็แปดแปดแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งใส่เจ็ดสองใส่แปดสามใส่เก้าเจ้าว่าเขาบ่
เขา
เข้าเข้าเข้าเอางวดนี้เอาไม้ค่ะ เอางวดนี้เอาไม้เนาะหกสองเนาะมักเนาะ
มากหก
มักหกสองค่ะมักหกสอง
นะคะที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนั้นเป็นศาลเดิมนะคะปู่บอกว่าเป็นศาลเดิมเก่าแก่นะคะ
อันนั้นเจ๊ตังอันนั้นเบื้องเราด้วยหาก็
ก้อนหินชาติกรอยู่ใต้ข้างนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
แม่นเบิดจ้ะ
แต่ว่าวันนี้เราฟังปู่ก่อนนะคะ
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่
สองสามวันที่แล้วอยู่กรุงเทพนะครับกรุงเทพมากกอกกอกมาสกลวันนี้อยู่อุดรครับวันนี้ มาอุดรนะครับ เที่ยว คิดว่าจะได้เจอกันเนาะ ได้เจอครับอยู่กอกอีกนาน